สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่รายการหนูเปิดกล่องกับลูกนก
แล้วนะแล้วทำไมลูกนกนอนตรงนั้นน่ะ
วันนี้เหรอ
อืม
ลูกนกเหนื่อย
เหนื่อยเป็นด้วยเหรอ
เป็น
ไปทำอะไร
วิ่งเล่น
กองพี่แว่นแล้ววันนี้
ได้เอาลูกลูกนกมานอนก่อนเอาลูกนกนอนข้างล่างนอนข้างบนดิ
ข้างล่างเหรอ ข้างบนไม่เห็น
นอนไปนะลูกนก
อืม
เรียกกล่องพี่แว่นที่มีสองกล่องซึ่งกล่องมันก็จะ
ไม่เป็นอย่างนี้
ไม่รู้ แล้วปิดตุลากากรเนี่ยหนูเปิดดู
แล้วเปิดมาเจอกล่องไหม
ไม่รู้เอาเอากล่องนี้ก่อนกล่องนี้ของมันเยอะ
วันนี้มาแปลกให้แบนหนอบ
หลับ ว่าแต่ทำไมแบนหลับเลยยังลืมตา
นกมันก็มีเปลือกตาไม่ใช่เหรอ
หลับ ลูกนก หลับ หลับจริงแฮะ
สีเขียวมาในกล่องเลยซื้อผักมาเหรอ
อ๋อมันมีที่หนูกด เมอร์คลี่ กับ นั่นแหละ ปลาเขาซื้อ
กอง
กอง อันอันนี้ไม่โดนเปิด
อืม
ไม่ได้โดนเปิด เอาไหนก่อนดี
ตอง
ตองก่อนนะ ตองที่เป็นเขียวเขียว
มันน่าจะแก่ง่ายพอ
เปิดมาก็เป็นเขียวเขียวเหมือนกัน
บรอกโคลี่
เปล่าต้นหอม
อะไรนะ
ต้นหอมถุย
<laughs> ต้นหอมคืออะไร
เขียว โอ้ย
อืม
นี่ ขอบคุณ
ที่ชอบ
ที่ซื้อของกับหนูแต่ขอบคุณใครรู้ไหม
ขอบคุณเลย
ขอบคุณเว็บโกด <laughs> ไม่ได้ขอบคุณกู <laughs> แย่มาก
เอ้ยโดนนั่นด
โดันันดัก
ก
มีคลิปกระเดียว
เอาให้ ส่วนที่หนูกดมาแน่นอนว่าจะต้องเป็น พรีแวน พรีแวนอีเวนต์ ยี่ห้าปีแต่ว่าคือ คือไอเซตนี้มันมีสิบตัวแล้วมันสุ่มแล้วมันไม่มียกบล็อกด้วยแล้วมันแพงไง
อืม
หนูก็เลย
อืม
ไปซื้อแม่งเลย รอกดมือสองเอาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับการกดมือสองคืออะไรรู้ไหมครับ
แพงกว่า
เปล่าไหนพี่แวน อย่าว่าแต่แพงกว่าคือ ไหน
เราได้ไหมได้พอๆเลย
มีคนขาย
อ๋อแพงไหม
แต่แต่กว่าจะมี แพง
แล้วเอาไหม
เอา
<laughs>
เหตุผล
พี่แว่นขา
เหตุผลโล ไม่เคยมีเหตุผลอื่น
แพงกว่าเพนกวินเพนกวินเจ็ดพันเยนไหม
ไม่
มีอะไรแพงกว่าเจ็ดพันเยนไหม
อ๋อเสื้อหนาวนั่นไง เสื้อหนาว
เอาอันที่จะอ้วนซื้อสิ
เสื้อหนาวในตำนานของดอม
เอาที่เธอซื้อสิ
เอาที่หนูซื้อเหรอ
เออ
อะไรดีอะ
เอาแพะ
พวกบูเลนับไหม
นับ
บูเล บูเลเซ็ตละสองหมื่น
เยน
เยน
นุกบาท
ยังไม่ยังดูไม่จบเลย ชีวิตกูยุ่งมาก
ทำไมนับบูเลคืออะไรอ่ะ
ถ้าไม่นับบูเล ถ้าไม่นับบูเล บูที่แพงๆ เสื้อหนาว เสื้อหนาวก็ เออแต่ไม่ถึงมันไม่ถึงเจ็ดพันนี่หว่า
เมื่อก่อนแบบ
มันหกพัน
ตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นน่ะ กี่ปีแล้วนะตอนนั้นน่ะ
อันไหนอะ
ตุ๊กตาเพนกวินน่ะ
นานละ
สิบปีป่ะ
เกิน
โอ้ตุ๊กตาเพนกวินน่ารักมากเลยดูราคา
เกินจนจำไม่ได้ เจ็ดพันเยน
วางลงปฏิญาณทันที
แล้วดูดูพี่แพ็คอะไรมาให้หนูเนี่ย ถ้าชอบทำตัวอย่างเงี้ยแล้วเธอดูขนาดกล่องนี่คือกล่อง
เบิ่ม
นี่คือ
กล่องใส่แบนได้ไหม หลับอยู่ ก็ใส่ได้นี่
ตื่นมาแบนเหม็น
เหม็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
หลับ ถ้าแบนไม่หลับ
เป็นไง
ไม่พอใจ แต่แบนหลับ แบนไม่รู้หรอก
สแตนดี้เหรอ
สแตนดี้ อี ไปดีก็ แล้วในนี้ก็จะมี
ขอบคุณที่ช้อปปิ้ง
ขอบคุณช้อปปิ้งกับโอเดอร์ มีโปสการ์ด
ไหน
โปสการ์ดอะไรวะ อ๋อมันโปสการ์ดแถมจากสำนักพิมพ์แต่ว่า หนูจำได้ว่าโปสการ์ดไม่มีไซยุกิ
เอา
มันแถมหลายเรื่องแต่หนูจำได้ว่ามันไม่มีไซยุกิ
แล้วแถมเรื่องอะไรเหรอ
ตูมเอา
ดำดำ
ไม่บอกด้วยต้องแกะ
โอ้
ชีวิต เปิดมาปรากฏไม่รู้จัก
จะว่าหน้ายังไง
หนูไม่ได้รู้จักการ์ตูนอะไรเยอะขนาดนั้นกระดาษที่บางเป็นทิชชู่เลย ใน
ไม่รู้จัก
ใครอยากได้มาคอมเมนต์บอกได้ เดี๋ยวส่งให้ ใน
มูริอาร์ตี้ปะ
เราไม่รู้
มันตีมหนังสือปะ
ส่วน
พลีแวน
ส่วน ใช่ครับพรีแวน หนูก็ปกติหนูก็ไม่สั่งอย่างอื่นหรอก สั่งแต่พรีแวน
อ้าวแล้วพวกเพนกวินนับไหม
ปกติไงพรีแวนกับพรีแวน
มะนาวเหรอ
ใช่ครับทุย มะนาวหัวโลง
<laughs> ต้มกับมะนาว
ผมลูกนก
อืม
ถามว่าทำไมซื้อสองอัน
อันหนึ่งใช้อันหนึ่งอันหนึ่งใช้อันหนึ่งเก็บ
อืม ใช้อันนี้แล้วกัน
ทำไม
ซูมเอา
ฮะ
ซูมเอา
ถ้าตุ๊กตาพวกนี้มีชีวิตเดินมาหาเจ้าอ้วนจะเป็นยังไงเนี่ย
ขอตังค์ครับ
<laughs> หน้าเจ้าอ้วน ถ้ากระตุยมาขอตังอะ
ขอตังค์ตัว
เจ้าอ้วนบอก ไม่
มา
ต่อย
เออ ฐานมันตัดไม่ค่อยขาด ลอยเลย ช่างมัน ช่างพี่แว่นโหล
กำลังใจในการทำงาน
กำลังใจในการทำงานก็คือกูต้องหาตังค์มาเปย์พวกนี้
อย่าไว้ตรงนี้เลยฉันทำตกบ่อยมากอะ เด้ง
วางชั่วคราว
หนูว่าวางถาวรหนูชอบทำตกบ่อยไง
หน้า
อืม
ของแรก
แล้วอ้วนหนูไปโทษ
โทษ please
เงินครับ
เก็บลงถุงเก็บทำไม แต่จะเก็บ มันมันมี standee บางรุ่นที่อีกโครงเนี่ยมันทำมาสวยแล้วคนก็ไปถ่ายรูป
อืม
อันนี้ เป็นกู๊ดงานแสดงภาพ ที่พอดีว่าตอนรอบโอซาก้าคือของมันหมดเร็วมาก
อืม
แล้ว official ก็ หนูไม่คิดว่าติ่งจะบ้าคลั่งขนาดนี้ ก็เลยเขาก็เลยเปิดรอบออนไลน์
คนเลยเซเจ้าอ้วน
ใช่จ้ะแต่ถามว่าหนูจะไปงานไหม
ไม่
ไป
ไปเมื่อไหร่
เมื่อได้ตั๋ว
เมื่อไหร่
<laughs> นั่นสิ ที่เล็งไว้คือโตเกียวเดือนพฤษภามิถุนา
ไปคนเดียวเหรอ
ไปโตเกียว
แบนพาแบนไปไหม
ไป
ทำไมไม่ชวนคนอื่นดู
ชวนใครอ่ะ
คนไทย
ไม่
ทำไม
ฉันเลี้ยงเธอไม่ไหวหรอก มันแพง
เลี้ยงค่าตั๋วหนูดู
I don't talk to you anymore.
งั้นหนูกดปิดวิดีโอนะ
And อันนี้ ขอบคุณช้อปปิ้งกับเดี๋ยวเลย
หนูว่าจะอ้วนจะพาไปญี่ปุ่นแล้วพาตุ๊กตากองนี้ไปหมดเลย
ไม่น่าไหว
หนูพาไปแค่ตุย
เอานี่ก่อน
ตุย
ตุย
เสื้อตุยโอ
เสื้อเสื้อลายตุย ไซส์ S
ที่ตัวใหญ่มะ
นี่ไซส์ S พี่เหรอ มันใหญ่ยังวะ
แล้วใครเป็นใครเนี่ย
ถ่ายสิ ถ่ายสิ
พี่แว่นน่าจะอยู่ริมซ้าย
ถัดมา
โกโจ
ถัดมา
ฮันโซ โกคู
ถัดมา งั้นก็รู้นี่หว่า
ดูความสูงเอา
ดูความสูงกับดู
แล้วก็ท่าทาง
กับบุหรี่
อืม แล้วประโยคที่บอกแล้วไง แล้วไงตุย Neither good nor Buddha ไอ้ Neither God and Buddha ไม่ใช่เทพและไม่ใช่ นั่นแหละ
นั่นแหละ
<laughs> แล้วมาใส่ที่ประเทศนี้ไม่ไม่เป็นไรเหรอ
มันจะเป็นอะไร
มีคนไม่พอใจเรื่องของเธอลูกนก
มีคนไม่พอใจ
<laughs> แล้วไง
แย่มาก แล้วก็
จะอ้วนใส่ชุดนี้ไปงานแสดงภาพไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
ใส่ตัวอื่นที่เป็นเขียวๆมันต้องเป็นเขียวๆ อันนี
ก็ใส่เสื้อแล้วติดใบไม้ใบเขียวแล้ว
้ สูติบัตร เล่ม อธิบายรูปว่ามีรูปอะไรบ้าง
แล้วอ้วนก็จะดูแต่พี่แว่น
ยังไม่ดู
ทำไม
เราให้ได้ไปงานก่อนเราค่อยแกะ
โอเค
เดี๋ยวมันไม่สนุก ก็มี standee เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยว ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้จนหนูสั่งมาอันเดียวเพราะจำได้ว่ามันแพง แต่ทำไม
ลองเทียบลองเทียบกับแวนหรือกระตุยก็ได้
ลองเทียบกับไออันเมื่อกี้นี้
<laughs>
น่ากลัวมาก
กล้าแกะมาใช้ไหมล่ะ
ไม่ถ้าเทียบกับแบน
แบนยี่สิบเซน
เท่าแบนเลย
ไม่เท่าอะคริลิโคนนั้นที่หนูเห็นในเว็บในเพจเฟซบุ๊กสูงร้อยสิบเซนคนร้องกับร้อยหกสิบเซน
เจ้าอ้วนจำไอ้ไอ้ไอ้นั่นน่ะที่หนูแชร์ให้ดูอะ
อันไหนอะ
อะไรว่าด้อมไอดอลสักอันหนึ่งที่เป็นแบบอะคริลิกขนาดเท่าส่วนสูงตัวละครจริงพอมาส่งกล่องแบบบังประตูหน้าบ้านแล้วคนแบบหนูออกจากห้องไม่ได้ ก็โทรหาเพื่อนช่วยด้วยหนูออกจากห้องไม่ได้เดี๋ยว
อืม
ดูหน้าเพื่อน ดูหน้าเพื่อนที่มาถึง แล้วมีถ้าหนูไม่มีเพื่อนแล้วเดี๋ยวโทรโทรหาแก๊บเลย หรืออะไรที่คล้ายๆกับแก๊บมาที่ญี่ปุ่นมันน่าจะมีแล้วก็มี ผมก็แต่เฮ้ยสวยอ่ะ
ไหนยังไม่เห็นเลย
สวย เป็นใสๆแล้วก็เขียว ใสปะวะ ใสใส
เออไปดีดกีตาร์ได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> โอ้โห
ไม่แล้วเธอดูลายตรงนี้ชอบมากลายตรงนี้
พวงมาลัยแล้วก็ใบไม้
เพราะว่ารถไม่ได้ล้างถุย
แย่มาก ลงไปในลาคุณริวกำหมัดแล้ว
ก็มี standee อันอันที่ไม่ใหญ่เท่าอันนู้น
แล้วเท่าไหร่ แล้วใหญ่เท่าไหร่ ไปเทียบดิ
เท่า
เทียบอันข้างบนได้ไหมอ่ะ พอๆกัน รู้ไหมว่าอะคริลิกเท่าร้อยร้อยสิบเซนเท่ากับอะไร
อะไร
ส่วนสูงเพนกวินจักรพรรดิ
เนี่ย
ตัวผู้ใหญ่
เนี่ยเหรอ
นี่มันลูกนก
ทำไมไม่มีเสียงโวยวาย
หลับ
แล้วก็มีอันนี้เป็นสมุดสเก็ต
เขียน friendship เลย
ที่ ที่ข้างหลังเป็นพี่แว่น
นั่นต่างกับสมุดสเก็ตปกติไง
โหล
นี่ซื้อมาจะใช้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ สอง
รู้มาแล้วก็ดม
ดูตลกมากอะไรรู้ปะ
ฮะ
ไอมันจะมีคืออันนี้มันเป็นแบรนด์ที่ทำสมุดพวกนี้อยู่แล้ว ถ้าแบบไซส์นี้ ไซส์นี้เราไม่มีลายอะ
อืม
สามร้อยสี่ร้อยเยน
มีลาย
พันเจ็ดสิบแปด
<laughs> ความรออัพราคา
ค่า ค่าความโหล บอกเลยว่าค่ะ
เออ แบรนด์นี้มีที่ไทยปะไม่เคยเห็น
หนูก็ไม่เคยเห็นนะ แล้วก็มีการ์ด การ์ดแถม การ์ดแถมเนี่ยตอนแรกเขาจะแถมเฉพาะที่งานหน้างานแต่พอดีของพี่หมดเร็วเกินนะ
เอา
พี่เลยมาแถมในนี้ด้วย แล้วดูดูเขาแพ็คมา คือตรงกลางมันเป็นใสๆ
อืม
แล้วหนูได้ห้าใบ
ทำไมนึกถึงตอนหนังดิสนีย์สมัยก่อนที่เอากระดาษเฟรมมาซ้อนกันอะเหมือนไหม
บัง แต่หนูหนูได้พี่แว่นด้วยนะเห็นพี่แว่นไหม
เห็น เออ จะพาเขาไปเที่ยวด้วยดิ
ใช่ ใช่
มาเที่ยวสวนกันเถอะครับ
แต่แต่ แต่อันนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ซันโซ ไม่ได้ซันโซเดียวถ้าซันโซเดียวจะจะมาอยู่ตรงนี้
มีใบนะ
เท้า ในนี้มีห้าใบ
ได้สามบ่
ไม่สาม
ดูได้ไข่อะ
อย่า ถามว่าได้ใครกันหรอ ใบบน ใบบนโกโจ
โกโจวางไว้ตรงนี้ดิมองไม่เห็น
โอ้ยเรื่องมากจังเลย
เอาเอาซองเขียวมาวางนี่มันมองไม่เห็น ก็มันพื้นใสมองไม่เห็นไง
ขาทับ
โกโจ
ก็จมอยู่บนพื้นเขียวมันไม่สวยอะ
โอ้ย
ไม่เห็น ชีวิตอ๋อนี่ไง
หลังเสือ
แป๊บหนึ่งนะ
ดีเนียสไม่ตัวใหญ่เลย
นี่คือไซส์ S นะคะไซส์ S อะไรของมึงเนี่ย
เอ็นผู้ชาย
ใช่หรอ
มัว น้อง
มีมันนั่นนะ เมนที่แก่กว่าคุณน้อง อายุจริงห้าร้อยกว่าปี
เฮล
น้อง
พลีแวน มากอดเธอครับ อ๋อรูปหมู ไหนบอกไม่มีซันโซ
ไม่มีซันโซเดี่ยว
อ๋อ <laughs> อีกใบหนึ่งอะ <laughs> ทำไมต้องไปส่งคนนี้ ต้องถ่ายกับพระจันทร์ด้วยนะ จะบอกว่าในเนี้ยพี่แวนดูกลืนสุดเลย เสื้อเทาไงล่ะ
โจ
มิเนคุระคาตุยะเหรอ
คนเขียนเดิม
คาตุยะไม่ ต้องฟอตามนี้จะมีไหม
มี
โธ่ไม่เฟี้ยวเลย
ให้มีมีจากไหนดู
ก็หาในอินตาแกรมไง
เขาไม่ได้บอกว่าเป็นอินตาแกรมนะดู
เนี่ยของพี่แว่นต้องถ่ายที่กว้างๆไว้ก็สวนดอกไม้ ลูกนก
อืม ทำอะไรอยู่
เปิดกล่อง
อืม
เอาตื่นแล้วเหรอแวน
ตื่นแล้ว เปิดกล่องอะไรเหรอครับ
เปิดกล่องกับลูกนกไง <laughs>
นี่มันตื่นไปนอนนี่เป็นหลับอยู่
ลูกอ้วนวอ
ไม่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 
ตุย
จับมือ
อืม
จับมือไว้เอาไปด้วยกัน
เก่าไหม
รู้เลยนะคะว่า
แก่ไหม
หนูจำได้ว่าตอนนั้นที่ search ว่าเพลงนี้มันออกมาปีไหนนะคะ
ปีอะไร
คือหนูยังไม่เกิด สวัสดี เหี้ย
มีอะไรอยากบอกคนดูไหม
คลิปหน้า เอ่อ น่าจะอีกสัก สองอาทิตย์มั้ง มีมีกู๊ดอีกกล่องหนึ่งแล้วก็ แล้วก็น่าจะอีกยาวเลย น่าจะนู่นนะ จะโอบอกนู่นไหน
อืม
ดอย
ดอยต้นโตหรือดอยพี่แว่น
ดอยสันโซ
เจ้าน่ะสั่งครบสี่คนไหม
อือหือ
คนรวย
ไม่
หรือดอยพี่แว่นจะอ้วนซื้อแปดตัว
เขาให้สั่งได้ทีละสามตัวไหมล่ะ
ก็สามตัวเว็บหนึ่งสามตัวอีกเว็บหนึ่งแล้วก็สองตัวอีกเว็บหนึ่งไง
เธอคิดว่ามันมีกี่เว็บก่อน
หลายเว็บ เดี๋ยว ซื้อมาหลายตัวไว้ทำอะไร โดม
เอาหน้าอยู่ไข่
ไม่รู้จะมีหรือเปล่า
หรือไม่พี่ออกอยู่ไข่มาอีกตัวนึงด้วยล่ะ ซื้อ
ของเนซุโกะยังมีร่างโยไคเลยร่างอสูรนั่นแหละ
แล้วมันโอนนี้ มาเป็นอสูรนะดู
จะควรจะซื้อดอยอากาศะไหม
ไม่ ไม่
ทำไม อิชิดาภาคนะ
ฉันต้องซื้อเมนฉันทุกตัวไหมล่ะ
ใช่เพราะมีเงิน
ไม่ ไม่
ถ้ามันดอยอายาโตมาล่ะ ได้ยิ้มหลอกดาว
เงื้อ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 
พลีอายาโต
เอาเอาไปยิ้มคู่กับพี่แวน ยิ้ม แต่ดอยอากาศยังไม่สั่ง ดอยอันไดยังไม่สั่งเลย
โอ้ทำไมอ่ะ
ไม่มีตังค์
เอา
จะมีตังค์ให้กับพี่แวนเท่านั้น ลดอีกแล้ว
ตันตูล่ะ
ไม่รับรู้
เย่
ไม่รับรู้
มีอะไรอยากบอกไหมแบน
ทำไมอะไรกันระหว่างที่เบนหลับ
ไม่ทักทายคนดูเหรอ
สวัสดีครับ
เนี่ยแหละ
สวัสดีครับ เอ็นรักเบนและเอ็นดูเบน
อยากเอ็นดูแบนต้องทำยังไง
ลูกหนู
ถามแบนสิ
อยากเอ็นดูเบนต้องทำยังไงนะ
อืม
กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ครับ
ใช
ก่ดกระดิ่งด้วย
ไหนเอาชี้นิ้วไง อืม
เพื่ออะไรวะเนี่ย
แล้วก็คอมเมนต์บอกว่าเบนน่ารัก
คอมเมนต์ที่ได้จริง
ลูกนก
เราวันนี้ เดี๋ยว แค่นี้
อืม
บ๊ายบาย
แบนแบบตุย
บ๊ายบายตุย
ไม่ไม่ ไม่ได้เป็นลูกนก